ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามีเครื่องสำอางในเซเว่นนะคะ ที่อยากจะมารีวิวทุกคนได้ดูนั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่าน่าทดลองใช้มากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ฟ้าก็คือหน้า
จะถามว่าหน้าสดไหมก็คือไม่ได้หน้าสดเพราะว่าปาก็รองพื้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เขียนคิ้วมาเรียบร้อยแล้วด้วย
จะมาใช้เครื่องสำอางในเซเว่นแต่งหน้านั่นเองนะคะนั่นก็คือน้องคนนี้เลยค่ะ AR trlo lip velvet นั่นเองนะคะ น้องคนนี้นะคะเป็นลิปจิ้มจุ่มเนื้อ velvet นะคะ1กล่องให้มาถึง 3 แท่งเลยทีเดียวนะคะ บอกได้เลยว่าความคุ้มค่ามันอยู่ที่นี่ค่ะทุกคน จะบอกว่าน้องคนนี้นะคะเขาสามารถแต่งได้ตั้งแต่ตาแก้มปากเลยทีเดียวนะคะ แล้วเนื้อลิปของเขานะคะ เป็นเนื้อลิปที่นุ่มลื่นเกลี่ยง่ายให้เนื้อสัมผัสบางเบาสบายปากนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะทุกคนทาลิปเจ้าตัวนี้แล้วก็คือจะไม่ตกร่องนั่นเองนะคะ และที่สำคัญคือใครนะคะที่ชอบปากแห้งนะคะ น้องคนนี้เขาเคลมมาบอกว่าปากไม่แห้งไม่แตกแน่นอนค่ะ เพราะเขานะคะมีสารสกัดมาจากดอกคาโมไมล์นะคะไฮยาลูรอนนะคะ แล้วก็ดอกทานตะวันนั่นเองนะคะ และสารให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากเรานั่นเองนะคะ แน่นอนว่าทาน้องคนนี้ไปปุ๊บปากไม่แห้งแถมให้ความชุ่มชื้นนั่นเองนะคะทุกคนตอนนี้ฟ้าก็อยากจะลองใช้น้องคนนี้แล้วนะคะ บอกได้เลยว่านี่คือหน้ายังไม่มีสีสันเลย ก็จะมาลองใช้ดูนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไงก็แกะเลยดีกว่าค่ะ
บอกได้คำเดียวเลยว่าคุ้มสุดๆในโลกนี้เลยราคาก็คือน่ารักมากนะคะเขาจะมาเป็นลิปจิ๋วๆแท่งแบบนี้เลยนะทุกคนเราก็ทำการแกะเลยค่ะแกะเลยนี่เลยเขาจะมาเป็นเบอร์ 01 02 03 นะคะมาถึง3เบอร์กันเลยทีเดียวนี่จ้านี่จ้า
เป็นลิปจิ๋วแท่งน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนอ่ะนะฟ้าจะมาทดลองสีทุกคนให้ดูว่าสีแต่ละสีเป็นอะไรยังไงนะคะอันนี้คือสีเบอร์ 01 นั่นเองนะคะทุกคนสีค่อนข้างที่จะแบบสวยเลยทีเดียวนะคะ เป็นสีที่แบบใช้ได้ง่ายเนาะและนี่ก็คือสีเบอร์ 02 นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือสีเบอร์ 03 นั่นเองนะจ๊ะฟ้าพูดเลยนะคะว่า undertone สีของเขาเป็น undertone สีที่สามารถใช้ใน everyday look ได้เลยนะคะ เป็นสีที่สามารถใช้ได้กับทุกวันเลย สีกันตายได้เลยเนี่ย เพราะว่าสีค่อนข้างที่จะสวยเลยนะทุกคน สวยจริงๆนะทุกคนดูดิ อย่ารอช้าเลยทุกคน มันเริ่มบรรเลงกันดีกว่าจ้า เดี๋ยวฟ้าจะใช้สีเบอร์ 01 นะคะ ในการปัดแก้มเนาะฟ้าก็จะทำการ แต้มไปที่แก้มเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการเอานิ้วเกลี่ยๆไปเลย เพราะว่าเขาสามารถแต่งได้ตั้งแต่ตาแก้มปาก แปลว่าเนื้อก็จะเกลี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนั่นเองนะคะ ในกล้องเห็นปะ ของจริงก็คือเห็นสีแล้วทุกคนแบบสีค่อนข้างที่จะแบบธรรมชาติธรรมชาตินะ ค่อยๆเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไปนะคะ ค่อยๆแบบเขาเรียกว่าอะไรบิวเพิ่มเนาะทุกคน มันจะได้แบบ ไม่เป็นตูดลิงจนเกินไปนะคะ ในกล้องอะดูแบบธรรมชาติมากเลยนะทุกคน แต่ของจริงก็คือแบบสีมันออกแล้วนะ มันออกแต่รอบแรกแล้วอะนี่แหละทุกคนสี แตกต่างกันไหมรู้สึกว่าหน้าดูแบบน่ารักขึ้นเห็นไหมทุกคน ชมตัวเองก็ได้จ้าบอกเลยณที่นี้ไม่มีใครชม แล้วก็ทาอีกข้างหนึ่งให้เท่าๆกับข้างนี้เลยนะคะ รู้สึกว่าข้างนี้จะทาเยอะไปปะวะ โอ้ยทาเยอะไปนะข้างเนี้ย เป็นตูดลิงแล้วค่ะข้างนี้ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็เกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้โพรงแก้มแบบเขาเรียกว่าไงอะเบาๆใสๆเลยดูธรรมชาติเนี่ยทุกคนเป็นแบบโอ้ยแก้มเป็นพวงส้มนะจ๊ะ รู้สึกว่าประทับใจกับสีมากๆเลยทุกคนไม่คิดว่าแบบเฮ้ยสีมันจะแบบเป็นแบบเนี้ย เกลี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะ ต่อไปค่ะทุกคนจะมาเริ่มแต่งตากันดีกว่าเนาะ ซึ่งแต่งตานะคะฟ้าจะใช้สีเบอร์ 01 สีเดิมก่อนเลยนะคะ ทาที่เปลือกตาเลยนะคะ เป็นแบบพื้นผิวตาเนาะ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราควรลงทิศทางไหนต่อไปดีนะคะ ต่อไปเราจะใช้สีเบอร์ 03 เลยนะคะทุกคน ทาที่เปลือกตาอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ทาตรงชั้นพับตาค่ะเสร็จแล้วเราก็ทาใต้ตานิดนึง ตรงนี้นิดนึงนะทุกคน แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยๆ ค่อยๆแต้มๆเกลี่ยๆทุกคน ไม่ต้องแบบลงเยอะนะ ถ้าลงเยอะนี่คือเป็นแบบ ตาแดงเลยนะทุกคน แบบนี้เลยเห็นปะอ่ะให้ดูความแตกต่างของตาสองข้างเลยนะคะ ก็ดูมีอะไรขึ้นเห็นไหม แล้วมันมีอะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรหรอกทุกคน โอเคทุกคนพอฟ้าทาสีเบอร์ 03 เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งเฮ้ยโอเคเลยนะทุกคนแบบ very good โอ้โห very much มากเลยจ้ะ สี 02 ทาดีไหมอะทาหน่อยละกันเนาะเดี๋ยวเขาจะน้อยใจนะคะ สี 02 ทาบริเวณหางตาเลยจ้า หางตาตรงนี้อารมณ์เหมือนเราขัดเบ้าแบบแกล้งๆอะไรเงี้ยทุกคนจริงๆเราแบบไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็จะแบบเฮ้ยแกล้งๆขัดเบ้าไปนะคะ แบบนี้เลยทุกคนดูแบบมีมิติลี้ลับขึ้นไหม เนาะได้แล้วอ้อย เลิศสแมนแตนนะจ๊ะ ดีค่ะดีเลิศเยี่ยม very good โอ้โหริมาจ้ะเดี๋ยวขอตัวไปดัดขนตาและปัดมาสคาร่าลง glitter อีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวกลับมาทาลิปสติกทุกคนได้ดูค่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็ไปดัดขนตาปัดมาสคาร่าแล้วก็ทา glitter อีกนิดหน่อยนะคะ ให้ตามันดูมีอะไรนั่นเองนะคะ
เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคนก็คือการทาลิปสติกนั่นเองนะคะซึ่งเดี๋ยวฟ้าจะใช้3สีนี้ผสมปนเปกันละกันเนาะแน่นอนเลยว่าเราต้องใช้สีอ่อนสุดนะคะในการทาเป็นพื้นผิวปากนะจ๊ะก็จะใช้เป็นเบอร์401เลยเนาะในการทาปากขั้นตอนแรกนั่นเองจ้า นี่เลยแล้วก็จะทาเลยค่ะแบบนี้ แล้วก็เม้มๆเลยนะคะแล้วก็เกลี่ยๆไปเลยแบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะใช้สีเบอร์02ทำเป็น step เลยนะคะทาข้างในปากอย่างนี้เลย แล้วก็เม้ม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  แบบนี้แล้วก็เม้มอะไรอย่างเงี้ย ปากมันดูแบบเฮ้ยเป็นในแบบโทนเดียวกันนะจ๊ะสีสุดท้ายคือสีเบอร์03เลยทาให้ปากมันดูมีมิติลี้ลับมากยิ่งขึ้นค่ะก็จะเป็นอย่างนี้เลยทาข้างในปากแบบนี้ แล้วก็เม้มแล้วก็ค่อยๆเติมไปอย่างนี้ ได้แล้วเสร็จเรียบร้อยจ้ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโดยการใช้ลิปของแบรนด์ AR 3 แท่งนี้เลยนะคะลิปจิ๋วแต่แจ๋วบอกได้เลยว่าดีมากๆเลยทุกคนฟ้าชอบในเรื่องของการพกพามากๆเลยทุกคนเพราะว่าเขาเป็นลิปจิ๋วมากๆเลยนะคะนี่เลยลิปของเขานะคะฟ้าบอกได้เลยว่าเบาสบายมากๆเลยค่ะทุกคนอันนี้คือเป็นอีกข้อหนึ่งเลยที่ฟ้าคิดว่าเฮ้ยมันเบาสบายกับปากเรามากแล้วก็คือการทาลิปสติกแล้วเอาลิปสติกอะมาแต่งหน้าทุกคนมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดูหนักหน้าดูเหนียวเหนอะหนะจริงๆคือตอนเนี้ยไม่มีอาการแบบนั้นเลยค่ะทุกคนเพราะว่าลิปของเขาเกลี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเนื้อค่อนข้างที่จะบางเบาสบายกับปากกับหน้าเรามากเลยนะคะและที่สำคัญคือ pigment เขาค่อนข้างที่จะแน่นโอเคเลยนะคะถึงไม่ได้แบบจะแน่นมากอะไรขนาดนั้นแต่ว่าแบบมันก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะเทียบกับราคาและคุณภาพมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองนะคะและที่สำคัญนะทุกคนลิปของเขานะคะจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะคะในเรื่องของราคาทุกคนราคาของเขานะคะกล่องละ129 บาทเท่านั้นเองนะคะได้มาถึง3แท่งเลยทีเดียวแบบนี้เลยเนาะแล้วก็พกพาไปไหนก็คือสะดวกใส่ในกระเป๋าก็คือแบบไม่กินในที่กระเป๋าแน่นอนค่ะสามารถพกได้แบบ3แท่งทีเดียวเลยแบบลงไปในกระเป๋าเลยนะจ๊ะน้องคนนี้นะคะหาซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe และกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ภาพนี้ก็ไปแล้วบายสวัสดีค่ะจุ๊บมา บ๊ายบาย